ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติ พิเศษ และ วี ไอ พี ลูกแก้วพาปัง วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้ วิ่งรูด หก กับ สาม ฟัน หก เจาะ หก สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ด หก สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ